หางบัตรที่ท่านได้มี
ครับผม
และหลังจากนั้นจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติแขก VIP นะครับ ไปเปิดฟอร์รำวง
ครับพร้อมกับ
ออสโฟเอสกัน
ทางด้านชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองโรงและแขกผู้เกียรตินะครับเราไปร่วมเปิดฟอร์รำวงที่เวทีออสโฟเอส
เราเล่าถึงกระบวนการและก็กิจกรรมต่างๆบนเวทีช่วงนี้ต้องเชิญเจ้าภาพ นะครับเจ้าของบ้านพระสุธรนะครับเรียนเชิญครับท่านนายกชนัดดา
ครับผม ใครรักนายกส้มขอเสียง โอ้โหสุดยอดแล้วนะครับในค่ำคืนนี้ พร้อมหรือยังครับ พี่ออสพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว ไม่ต้องกล่าวเลย
ไม่กล่าวเลยใช่ไหมครับเพราะกล่าวถึงรั้วแล้วเนาะเพราะฉะนั้นในเมื่อวันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของท่านนายกส้ม นะครับเราก็จะนำบทเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงปฐมฤกษ์เบิกไทย ให้ครอบครัวนายกส้ม มีแต่ความสุขความเจริญด้วยบทเพลงที่มีชื่อว่ารำวงดาวพระศุกร์นะฮะเชิญครับเชิญครับเริ่มเลยครับพี่น้องครับผมขออนุญาตพี่น้องแฟนคลับอย่าเพิ่งขึ้นนะขอให้ทีมงานท่านนายกก่อนแล้วก็ช่วยงานครับ รำกับนางรำแล้วด้วยนะครับผม มารำร้องเพลงและนำอะไรรำเฮฮา สนุกสนุกนักหนายังยวนจิตา อารมณ์ ดาวพระสุข สนุกพิรมโยตั้งโลกตกรวมรักทุกคนและสมัครฝากไมตรีรำวงวันนี้และสุขีรื่นรม ปะปะปะมาสุขใจอะไร รักที่ชมและอารมณ์ สนุกพิรมอยู่ คนละสมัครฝากไมตรีรำวงวันนี้และสุขีรื่นรม ปะปะปะ อะไร รักที่ชมและอารมณ์ ช่วยรำกับน้องๆนางรำด้วยนะฮะ มา รำร้องเพลงรำนำอะไรรำเพลง สนุกสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาณ ไอ้เกี่ยวที่ไหนไม่ว่าไอ้การมาของการบ้าน การจะนะ อย่างแน่นอน ตกป่าแล้วต้องมากราบบ้านผม เขาทำน้ำตกเรียงรายที่พลอยเม็ดใหญ่ต้องมากราบบ้านผม ตกปลาหรือว่าล่องแพจะอาบน้ำแร่ต้องมากราบบ้านผม สุขสันต์สัมพันธมิตรประชาอังกฤษก็ยังมากราบบ้านผม ทำรถไฟละสายมรณะหลวงพ่ออุตตมก็ยังมากราบบ้านผมที่คนเรารู้จักกันแน่สะพานแม่น้ำเกคนนั้นแหละบ้านผมแต่อยากมีและแกงเพชรแกงมาเลยเห็นคนต้องมากันที่เมืองการบ้านผม หากท่านติดอกติดใจอย่าลืมหมาใหม่และเมืองการบ้านผม การจะนะ ยังให้น้องพี่ได้มาชื่นชมรับรองก็ต้องติดใจมากันในใจที่เมืองการบ้านผม ที่เมืองการบ้านผม ก่อนจะถึงสามชาติรำวงอีกสักรอบสี่รอบนะนายกนะสี่รอบนะอ่ะ รำวง เที่ยวเมืองไทย ช็อปไทยในช็อปไทย เราเป็นคนไทยนะ เงินจะได้อยู่ในประเทศไทยเที่ยวเมืองไทยให้ทั่วไทยไป อยู่ ได้ เจริญ อย่าสับสนให้จนเรื่องอะไร เวอร์เกินไป ให้ของที่แพงเกินค่าเป็นคนไทย ไม่ใช่ของนอกก็มา ของไทยเราพัฒนา มีค่าทำไมไม่ใช้ อยู่เมืองไทยทำไมเราไม่ใช้ของนอกของไทยแล้วไม่ใช่กระจอกคนเมืองนอกมาเจอกันไป ลองดูสิ ของดีแล้วมีทั่วไทยช่วยกันละซื้อกินซื้อใช้ เมืองไทยจะได้เจริญ ใส่เสื้อสีส้มของนายกกันเชิญเลยฮะ หนาวจะตายอยู่แล้ว น้องแก้วใหญ่ไม่เห็นใจบ้าง รับรักพี่หน่อยน้องนะเห็นใจพี่บ้างเออแม่ ผมว่าเธอว่าหนาวฟ้า ไว้ในวั ให้ แม่หนาวรัก บอกเคยบอก บอกน้อง นายก นายกแฟนคลับทนไม่ไหวแล้ว ที่จะมาขอแต่ง แม้ที่ขอเจ้าแฟน แต่ รับนายกขึ้นมาเลยแล้ว หนาวจะตายอยู่แล้ว น้องแก้วแก้วเห็นใจ หากแม่ บอกเจ้าเคยไล่ ไหลไหลเรื่อยไหล เหมือนเรื่องโยกหัวใจ ให้หักเจ้ามันสิ้นชีวา เจ้าละบิดาป่า อภิทักษ์เจ้าด้วยสายตา ใครว่าเจ้า หาหูที่จะข้ามาเห็นเดือนเดือนเก้า ริบบัง ที่จะพออยู่ จับรถมาเรือมา วันใจ เจ้าละบิดาป่า น้องรัก ไม่ ที่ทาง เจ้า ฟ้าที่ลาย ที่ทางฟ้า เท่านั้น เจ้าก็ฟ้าเท่าฟ้า เกี่ยวไม่เป็น โอ้ สาว สาว ให้กอด ให้กอด ยังระบบไม่เกี่ยว ที่คงไม่เกี่ยว ได้ไหม ทำเหมือนอย่างนี้ ตัวมีแล้วก็เอา ที่นี้ก็ตามเป็นโสด ที่นี้ก็ตามเป็นโสด ตกลงแล้วไม่กล้า มีเมียยังบอกมีเมีย บอกมีไผ่เมียบอกมีไผ่ก่อนบอกไปตัวก่อนเรา รับได้ต่อเลยครับ สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้อง ทองก็จะให้กับเธอ เรียนไม่จบลงไปทำนา เอาผ่านละเอียดผ่านบ้านเรา จากที่นอนรีบจองปวดเท้าเข้ามาที่เราเข้าไปแบก